Just giving one, but you're telling everyone you meet. Just giving one. You always talking about it. Just giving one. I guess doing good thing it's a habit. Just giving one. Everybody has known what you did. Just giving one, but you telling everyone you meet. Just giving one. You always talking about it. Just giving one. I guess doing good thing is their habit. Just giving one. Everybody has known what you did. Just giving one, but you telling everyone you meet. Just giving one. You always talking about it. Just giving one. I guess doing good thing is their habit. Just giving one.
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนอัลลอฮุมะศ็อลลิอะลามุฮัมมัดอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Menu sadah ครับรายการอาหารดีๆกับช่วงเวลาดีๆที่เหมาะสำหรับทุกคนในครอบครัวนะครับวันนี้พบกับผมอิมรอนฮานาฟีและเชฟคนเก่งประจำรายการของเราครับเชฟอาริฟรักเกียรติครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
พูดถึงเมนูอาหารต่างๆที่เราคัดเลือกคัดสรรนำมาเสนอในรายการของเราเนี่ย
ครับ
หลายๆเมนูนี่ตรงตามสโลแกนของรายการของเรานะครับซึ่งที่เราบอกว่าเราทำได้
คุณก็ทำได้ครับ
หลายๆเมนูซึ่งเหมาะสำหรับผู้ที่จะเขาเรียกว่าเริ่มต้นลงมือลองหัดเข้าครัวนะครับ
ครับ
เป็นเมนูง่ายๆซึ่งเชื่อว่าถ้าท่านผู้ชมลองเอาไปทำดู
ใช่
ก็ทำได้นะครับ
ใช่ครับ
จริงๆแล้วไม่ได้ยากเลยนะครับถ้าท่านผู้ชมมีความตั้งใจมีความมุ่งมั่นทุกอย่างต้องสำเร็จได้ด้วยฝีมือของเรานะครับอย่างเมนูในวันนี้ครับเชฟอลิฟตรงตามกับสโลแกนของเราไหม
ใช่ ครับ ครับ ครับเมนูวันนี้ก็เป็นเมนูง่ายๆเหมือนเดิมนะครับเป็น
อืม
ผัดไก่ผัดข่าอ่อนครับ
ไก่ผัดข่าอ่อนพูดถึงเมนูผัดนี่รู้สึกจะเป็น
ครับ
เมนูเบสิกเริ่มต้นของคนที่เพิ่งจะเริ่มเข้าครัวเลยเลยใช่ไหมครับเชฟอลิฟ
ครับ
ถ้ามีรู้ถึงส่วนผสม ส่วนผสมวัตถุดิบบางอย่างสามารถนำเอาไปต่อยอด นำไปทำเป็นผัดอย่างอื่นนานาชนิดได้อีกหลายผัดเลยใช่ไหมครับ
อ่าใช่ครับ ใช่ครับ
อย่างเมนูในวันนี้ก็ ง่ายใช่ไหมครับเชฟอลิฟผมทำได้แน่นอน
ง่ายครับ ทำได้แน่นอน
ดูเสร็จแล้วก็นำกลับไปทำที่บ้านได้แน่นอนไม่ยากเลยนะครับแล้วก็ส่วนผสมวัตถุดิบ
ครับ
ก็ไม่น่ามีอะไรมากมายนะครับ
ก็ไม่เยอะครับ
อืมครับเดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมวัตถุดิบว่ามีอะไรบ้างครับในช่วงของเปิดครัวซะดะนะครับแต่ช่วงนี้ไปพบกับช่วงกินเป็นลืมป่วยก่อนครับ
ช่วง กินเป็นลืมป่วย
กะหล่ำปี พืชผักที่นิยมนำมาปรุงเป็นอาหาร ที่ให้คุณค่าทางอาหารอย่างมากมาย โดยมีงานวิจัยระบุว่ากะหล่ำปลี มีกรดทาทาริก ช่วยยับยั้งขัดขวางไม่ให้น้ำตาลและแป้งเป็นไขมันสะสมในร่างกาย จึงช่วยลดคอเลสเตอรอลได้ กะหล่ำปีอุดมไปด้วยสารอาหาร เช่น วิตามินซี แคลเซียม ฟอสฟอรัส และใยอาหาร ในกะหล่ำปี มีวิตามินซีสูง ทำให้หวัดหายเร็ว ฟันและเหงือกแข็งแรง ช่วยป้องกันโรคเลือดออกตามไรฟัน ช่วยบำรุงกระดูกและฟัน ลดความเสี่ยงจากมะเร็งลำไส้ ช่วยย่อยอาหารและล้างพิษ ทำให้นอนหลับสบาย รักษาแผลในกระเพาะอาหารได้ เพราะกะหล่ำปีมีสารต้านการอักเสบของแผลในกระเพาะและลำไส้ตามธรรมชาติ ช่วยกระตุ้นเซลล์เยื่อบุกระเพาะและลำไส้ให้สร้างน้ำคัดหลั่งเคลือบผิวทางเดินอาหาร จึงป้องกันไม่ให้เกิดแผลจากกรดในกระเพาะอาหารได้ นอกจากนี้กะหล่ำปียังช่วยบรรเทาอาการปวดตึงคัดเต้านม การนำกะหล่ำปีมาประคบเต้านม โดยลอกกะหล่ำปีออกเป็นใบ แล้วนำมาประคบที่เต้านมข้างละใบ ใช้ผ้าพันทิ้งไว้ ยี่สิบ นาที โดยไม่ต้องนวด คึง อาการปวดบวมคัดตึงจะหายไป สำหรับการนำกะหล่ำปีไปประกอบอาหาร เช่น การนึ่ง อบ หรือผัด จะช่วยคงคุณค่าสารอาหารในกะหล่ำปีไว้ได้ดีที่สุดค่ะ
ช่วง
Just giving one, but you're telling everyone you meet.
เปิดครัวซะดะฮ์ สนับสนุนโดย
You always talking about it.
ผลิตภัณฑ์ผงปรุงรสไก่ไทยเชฟ ผัด
I guess doing good thing it's a habit.
ทอด หมัก ยำ ไทยเชฟ คู่ ครัวคู่
Everybody has done what you did.
คุณ ร้านอาหารบ้านปี้เฮือนน้อง ขันโตกมุสลิมเชียงใหม่ สำรองที่นั่ง ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า เก้า ห้า แปด แปด หนึ่ง ศูนย์ ฟาริดาช็อปเครื่องเทศ และฟาริดาช็อป ฮะบะตุสเซาดะฮ์ น้ำมันสกัดแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์
กลับเข้ามาสู่ช่วงเปิดครัวซะดะนะครับ เมนูในวันนี้ต้องบอกได้เลยว่าเป็นเมนูที่เราทำได้
คุณก็ทำได้ครับ
ครับ เป็นเมนูที่เราคัดสรรมาซึ่งไม่ยากจนเกินไปนะครับ
ครับ
แล้วก็ที่เห็นอยู่ข้างหน้านี่คือเครื่องผสมและวัตถุดิบที่จะใช้ในเมนูในวันนี้นะครับ ซึ่งเป็นเมนูอะไรนะครับเชฟอลิฟ
ครับ ไก่ผัดข่าอ่อนครับ
ไก่ผัดข่าอ่อนนะครับ ซึ่งก็เป็นสมุนไพรไทยของเรานะครับ ตัวข่าอ่อนนะครับ
ครับ
เอาละครับ เดี๋ยวให้เชฟอลิฟแนะนำเลยครับว่ามีส่วนผสมและวัตถุดิบอะไรบ้างครับ
ครับส่วนผสมก็มีอกไก่นะครับน้ำมันพืช
ครับผม
น้ำปลานะครับพริกชี้ฟ้าใบมะกรูดข่าอันนี้ข่าหั่นเป็นแว่นๆแล้วนะครับแล้วก็พริกแกงอันนี้พริกแกงก็จะมีพริกแห้ง
ครับผม
หอมแดงกระเทียมกะปิ
อืม
ขมิ้นตะไคร้ แล้วก็เกลือครับ
ครับผมคือ แล้วก็เรามาโขกรวมกันให้มีลักษณะเป็นแบบนี้ซึ่งอันนี้เราก็ทำเอง
ครับ ครับ
นะครับ ก่อนเข้ารายการเมื่อสักครู่นี้นะครับ เชฟอลิฟก็
โอเค
โขกเองกับมือเลยนะฮะ เอาละครับ และนี่ก็คือส่วนผสมและวัตถุดิบทั้งหมดนะครับ ที่เราจะนำมาใช้ในวันนี้ ซึ่งก็ไม่ยากเลยนะครับแล้วก็มีหาได้ทุกบ้านทุกครัวเรือนอยู่แล้วนะครับ
ครับ ใช่ครับ
Remix, yo. Child's Prayer.
I sometimes lie awake at night and wonder at the stars so bright. I dream about my future too, and the things that I will do. Soon the world will count on me. I'm the future, they agree. People depend on me somehow, though small and timid I am now.
เอาละครับขั้นตอนแรกครับเชฟอลิฟ
ก็เดี๋ยวเรามาเตรียม
ในส่วนของ พริกนะฮะ
พริกนะครับ พริกก็หั่น แค่เอาไว้ผัด ตกแต่งเฉยๆนะครับ
อ๋อครับก็เลือกพริกที่มีสีสัน สวยงามหน่อยนะครับ
ครับ
อย่างเชฟอลิฟนี่ก็เลือกมาครบเลยนะฮะสามสีเลยนะฮะ
เขียวเหลืองแดงเลยนะ
อืม เหมือนไฟ
ไฟจราจร
ไฟไฟจราจรเลยนะ ผมพูดมาถึงในส่วนของนี่ หน่อยนะฮะเป็นพริกแกงใส่อะไรบ้างนะครับเชฟที่เชฟบอกตะกี้ พริก
พริกแห้ง
พริกแห้งนะฮะ
หอมแดงกระเทียม
หอมแดงกระเทียม
ตะไคร้
ตะไคร้
กะปิ
กะปิ
ครับแล้วก็เกลือ
แล้วก็เกลือนิดหน่อยนะฮะใส่ปริมาณเท่าๆกันไหมฮะ
ครับก็ประมาณเท่าๆกันหอมแดงห้าห้าหัวก็กระเทียมก็ห้ากลีบพริกแห้งสักห้าเม็ดอะไรเงี้ยครับ
อืม พริกแห้งก็คือตามชอบเลยชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อย
ครับ ครับ
ก็ได้เลยนะฮะ แล้วก็มีกะปิด้วย
ใช่กะปิสักประมาณหนึ่งช้อนชา
อืมครับ
แล้วก็ใบมะกรูดก็ใช้ฉีกเอาเลยนะครับ
อืม
แล้วก็ไก่เนื้ออกไก่เนี่ยก็
เนื้ออก
หั่นชิ้นตามชอบเลยนะครับ
เนื้อ อืม อกไก่นี่จะ ดีกว่าเนื้อในส่วนอื่นด้วยใช่ไหมครับเชฟเพราะจะเป็นจะมีปริมาณโปรตีนเยอะ
ใช่ โปรตีนเยอะ
แล้วก็ไขมันน้อยจะต่างจากพวกสะโพก
สะโพก
น่องอะไรฮะโอ้โหแต่พูดถึงสะโพกน่องนี่ผมชอบมากเลยนะ เวลาผัดจะมีแบบ เนื้อเขาจะมันๆหน่อยนะ แต่เพื่อสุขภาพ แนะนำเป็นเนื้ออกไก่นะฮะ
เนื้ออกไก่
เอาละครับเดี๋ยวระหว่างนี้ผมเตรียมกระทะเลยนะครับเชฟ
ครับ
ที่เราใช้วันนี้ใช้เป็นสองอกเลยนะฮะ
ครับแล้วก็เอาน้ำมันใส่ไปประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะครับ
หนึ่งช้อนโต๊ะคือน้ำมันสำหรับผัดนี่จะใส่ไม่เยอะ
ครับ
นะฮะ นะครับบิสมิลลาห์
ผัดลักษณะผัดก็จะเป็นแบบแห้งๆนะครับถ้า
อืมคลุกคลิก
ถ้าครับถ้าใครไม่ชอบแห้งจนเกินไปก็เติมน้ำซุปได้นะครับ
อืม
หรือใครจะไม่เติมก็ได้แล้วแต่
นี่เราก็ใส่หมดเลยนะครับ บิสมิลลาห์ กลิ่นหอมของพริกแกงโชยออกมาเลยนะครับเชฟ จะมีกลิ่นของกะปิออกมาด้วยนะฮะ
ใช่ครับ
ที่พริกแกงเขาออกเป็นสีเหลืองนี่สีเข้ามาจากไหนฮะเชฟ
ขมิ้น
อ๋อใส่ขมิ้นด้วยนะฮะอ๋อ กลิ่นหอมอย่างนี้ ทำทานคนเดียวไม่ได้แล้วนะฮะ เป็นไงครับเชฟลิฟ ไม่ต้องถึงกับแตกมันใช่ไหมฮะ
ครับ
ให้พริกแกงเขาหอมนะฮะแล้วให้สุก
ให้สุก
ระหว่างที่ทำนี่ อาจจะมี ลูกหลานหรือว่าน้องๆนะที่เพิ่งจะเริ่มเข้าครัวแล้วอาจจะดูเขาก็ได้นะฮะเตรียมวัตถุดิบไปให้เขาแล้วก็ดูกำกับเขาอยู่ใกล้ๆนะฮะ
ครับ
ให้เขาลองผัดเองลองลงมือเองนะฮะ
ครับพอเครื่องแกงสุกเราก็ใส่
เอาละครับ
ไก่ลงไปเลย
ใส่ไก่ไปเลยนะครับบิสมิลลาห์ มันก็จะออกเป็นสีเหลืองๆหน่อยนะฮะเพราะมีขมิ้นไปด้วย
ครับ เดี๋ยวในตอนนี้เราก็จะใส่เป็นน้ำซุปลงไปด้วยก็ได้นะครับหรือใครจะไม่ใส่ก็ได้
ครับผม อย่างเราใช้เป็นน้ำซุปไก่จากไทยเชฟนะฮะ
ครับ
ผัดนี่ผัดจนไก่ไก่สุกเลยเลยใช่ไหมเชฟ
ใช่ครับ
แต่เนื้อไก่จริงๆก็ สุกไม่ยากนะ
ครับ
สุกง่าย จะสังเกตสีเขาจะเริ่มเปลี่ยนจากสีใสๆจะออกเป็น สีขาวนะฮะ นี่เดี๋ยวเราก็ผัดรอให้น้ำงวดกว่านี้อีกหน่อยใช่ไหม
ครับ
ขิงที่เชฟอลิฟเลือกมาใช้เป็นขิงอ่อน
ขา
ไอ้โทษครับเป็นข่าอ่อนนะฮะแล้วก็มันแตกต่างยังไงครับเชฟกับถ้าเป็นข่าทั่วไปธรรมดาข่าแก่
ครับ มันแข็งนะครับ
อ๋อข่าแก่เขาจะมีความแข็งกว่าครับผม
เพราะว่าอันนี้เราจุดประสงค์ก็คือจะให้รับประทานเข้าไปได้ด้วย
อ๋อ
ข่าอ่อนมันไอ้ขิงข่าอ่อนมันจะ
คือ คือข่าอ่อนเขาจะนิ่มกว่า
ใช่
กว่าข่าแข็งแล้วก็สามารถที่จะทานได้เลย
ครับ
อ๋อครับ ถ้าเป็นข่าข่าแก่นี่เขาเอาไปทำอะไร พวกต้มต้มต้มข่านะอืม
ต้มข่าก็ ใส่ข่าลงไปนะครับ
ใส่ข่าไปเลยนะฮะ
เครื่องปรุงก็จะมีแค่น้ำปลานะครับถ้าใครอยากจะต้องการหวานก็เติมน้ำตาลได้
อืม อืม คือที่ใช้ข่าอ่อนเพื่อจะให้ถึงรสชาติจะได้แบบทานกับข้าวร้อนๆตักข่าเข้าไปได้ด้วยเลยนะฮะ
ครับ
ไปสังเกตเห็นว่ามัน อ่อนนิ่มเลยนะฮะ
น้ำปลา
มีน้ำปลานะฮะ อาหารไทยนี่ถ้าขาดน้ำปลานี่ดูเหมือนจะไม่ใช่อาหารไทยนะ
ครับ
เป็นเครื่อง
จะมีกลิ่นเป็นเอกลักษณ์
เป็นเครื่องปรุงอันดับอ่าเป็นเครื่องปรุงอันดับต้นๆเลยนะฮะ ใส่เข้าไปจะรู้ได้กลิ่นหอมนะ
อ่า
เอาละครับ
เสร็จแล้วก็ ใส่ใบมะกรูดนะครับ แล้วก็พริก นะครับ แล้วก็ปิดไฟเลยนะครับ
ปิดไฟเลยนะฮะอ๋อ
ครับ
คือเราต้องเอาสีสันแล้วก็กลิ่นจะได้กลิ่นของใบมะกรูดนะฮะหอมขึ้นมาเลยนะฮะ
ครับ
คือจะแห้งประมาณนี้คลุกคลิกนะฮะ
ครับแล้วนี่ก็เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็ไปจัดจานกัน
เอาครับ
ครับ
เอาละครับทีนี้เราก็ได้เรียบร้อยนะครับกับเมนูไก่
ครับ
ผัดข่าอ่อนนะครับที่เหลือก็
ครับ
เป็นการจัดตกแต่งให้สวยงามครับเอาเลยครับเชฟอลิฟ
ครับ
วันนี้เชฟเตรียมมาก็คือ เป็นแครอทนะฮะซึ่งสลักออกมาเขามีชื่อเรียกไหมครับ
ครับ ดอกข่า
อ๋อแบบสลักแกะสลักแบบนี้เขาเรียกว่า
ดอกข่า
ดอกข่านะฮะ
ครับ
ออกมาสวยงามเลยนะครับ
ก็
แล้วก็ลองด้วยผักกาดหอมอ่ามีใบมะกรูดทำมาเป็นใบนะฮะ อาหารไทยของเรานี่นอกจากรสชาติจะโดดเด่นอร่อยแล้วนะครับ ยังอยู่ที่เรื่องความสวยงามอีกนะอาหารไทยนะครับ
ครับ ใช่
เป็นที่ยอมรับ นานาชาตินี่เขายอมรับกันมากนะครับอาหารไทย นี่ต้อง เสิร์ฟพร้อมกับข้าวสวยร้อนๆนะครับเชฟ
ใช่ครับ
อยู่เลยนะครับเนี่ยเมนูนี้เมนูเดียวเลย ได้เลยนะฮะ
ครับก็
เป็นไงครับพร้อมเสิร์ฟ
พร้อมเสิร์ฟ
ครับผมนี่นะครับและนี่ก็คือเมนูไก่ผัดข่าอ่อนเป็นเมนูไทยๆซึ่งไม่ยากเลยนะครับเชื่อว่าทุกคนก็สามารถที่จะลองทำได้นะครับ
ใช่ ครับ
ก็ลองทำดูครับเอาละครับเดี๋ยวเราจะมาพิสูจน์รสชาติความอร่อยในช่วงของสะดะชวนชิมครับสักครู่ครับ
Your smile. And yet, and yet, so hard, so hard. Remember, remember your eyes, your eyes.
Most of all, I remember your smile. Where there's a right, there is no wrong. I always thought we were so strong, but our time just
ช่วงซะดะ
Just giving one, but you're telling everyone you meet.
อ์ชวนชิม สนับสนุนโดย ร้านอาหาร ฮาลาลคิทเช่น
You always talking about it.
หนองจอก
I guess doing good thing it's a habit.
น้ำดื่ม ศรัทธา น้ำสะอาดจากศรัทธาชน
Everybody has learned what you did.
ซีนอบรรเทา อาการนอน
Just giving one, but you're telling everyone you meet.
กรน งานแสดงมหกรรมสินค้าและอาหารนานาชาติ
Just giving one,
ไทเฟคเวิลด์ออฟฟู้ดเอเชียสองพันสิบ
you always talking about it.
สามยี่สิบ
Just giving one, I guess doing good thing it's their habit.
สองถึงยี่สิบ หกพฤษภาคม สองพันห้า ร้อยห้าสิบหกณ
Just giving one, everybody has learned what.
อิมแพ็คเมืองทองธานี
กลับเข้ามาสู่ช่วงสระชวนชิมนะครับกับเมนูในวันนี้เป็นเมนูง่ายๆแบบไทยๆนะครับเชื่อว่าทุกคนก็สามารถจะลองทำดูได้นะครับ
ครับ ใช่ครับ
กับเมนูอะไรนะครับเชฟลิฟ
ไก่ผัดข่าอ่อนครับ
ไก่ผัดข่าอ่อนนะครับซึ่งตัวข่าก็เป็นสมุนไพรของไทยนะครับดีต่อสุขภาพร่างกายของเราด้วยนะครับ เอาละครับผม ไม่เสียเวลาเลยนะครับขออนุญาตลองชิมนะครับบิสมิลลาห์ ผมก็ เลือกเนื้อไก่มานะครับแล้วก็ติดนี่มาด้วยครับ ข่าอ่อนที่เชฟบอกว่าสามารถทานได้เลยนะครับเอาละครับเชฟเชิญลองชิมด้วยกันนะครับ
ครับ ครับ
บิสมิลลาห์ อืม ผมว่าถ้ามาพร้อมกับข้าวสวยเนี่ยเชฟ ได้เลยนะครับตอนเนี้ย
ครับ
แล้วก็รสชาติ จะ เนื้อไก่จะนุ่มนะครับแล้วก็เวลาทานเข้าไปคู่กับไข่ ข่าอ่อนนะครับก็จะได้กลิ่นหอมของข่าสมุนไพรแล้วก็กลิ่นก็จะไม่แรงมาก
ครับ ครับ
จะไม่เผ็ดมากนะครับคือรสชาติกำลังดีนะครับรสชาติ ก็จะมี รสชาติเค็มของน้ำปลานะครับเค็มแล้วก็หอมรสชาติอร่อยเลยทีเดียวนะครับจะคล้ายๆคั่วกลิ้ง
อ่าครับ
อ่าฮะแต่ก็อร่อยไปอีกแบบนะครับจะมีกลิ่นของข่าออกมาชัดเจนนะครับแล้วก็จะมีกลิ่นของใบมะกรูดนะครับ
ครับ
เป็นเมนูง่ายๆครับที่สามารถทานเป็นอาหารเย็นก็ได้นะครับ
ใช่ครับ
เย็นนี้ถ้ามีเวลาว่างหรือว่ามีวัตถุดิบพร้อมนะครับก็ลองทำดูครับกับเมนูไก่ผัดข่าอ่อนซึ่งไม่ยากเลยนะครับ
ครับ
อาจจะลองสอน ลูกๆหลานๆที่บ้านน้องๆนะครับให้เขาลองได้ลงมือเองแล้วก็ดูกำกับอยู่ห่างๆนะครับเชื่อว่าทุกคนก็ทำได้นะครับเอาละครับลองทำกันดูได้นะครับและที่สำคัญทำแล้วก็ส่งมาแบ่งปันให้เราได้ชมบ้างนะครับ
ครับ ครับ
เราก็จะมีของรางวัลนะครับเล็กๆน้อยๆจากไหนครับเชฟ
จากร้านฟาริดาช็อปนะครับเป็นฮิญาบเราส่งไปให้ถึงที่บ้านเลยครับ
ครับผมส่งเข้ามากันเยอะหรือจะเข้ามาพูดคุยกันก็ได้นะครับที่แฟนเพจของ
ครับ
Menu sadah นะครับหรือว่าจะเขียนจดหมายเข้ามาทักทายกันแนะนำเมนูอาหารนะครับได้ที่ตามที่อยู่ที่ปรากฏที่หน้าจอนี้ได้เลยนะครับหลายๆท่านก็ไม่ได้ส่งเมนูเข้ามาแต่ก็มาพูดคุยจนมีความรู้จักกับทีมงานของเรากันมากขึ้นครับหลายๆท่านก็สามารถเข้ามาพูดคุยกันได้ครับที่แฟนเพจของ
ครับ ครับ
Menu sadah นะครับมาถึงช่วงนี้เราต้องขอขอบคุณนะครับผู้สนับสนุนรายการที่ทำให้ มีรายการเมนูซะดะรายการดีๆสู่สายตาท่านผู้ชมนะครับกับร้านอาหารบ้านปี้เฮือนน้องนะครับ
ครับ
เป็นร้านอาหารมุสลิมสไตล์ขันโตกนะครับเสิร์ฟอาหารเป็นอาหารพื้นเมืองล้านนานะครับอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับถ้าใครได้ไปเที่ยวที่จังหวัดเชียงใหม่หรือจังหวัดใกล้เคียงนะครับก็สามารถโทรไปสอบถามเส้นทางแล้วก็โทรไป สำรองที่นั่งได้นะครับจะมาเป็นกรุ๊ปใหญ่ๆก็โทรไปจองเขาได้เลยนะครับเพราะมีรับจัดเลี้ยงรับจัดงานแต่งงานด้วยก็มีนะครับที่ร้านอาหารบ้านปี้เฮือนน้องครับ
ครับ ครับ ครับแล้วก็ขอขอบคุณผงปรุงรสไก่ไทยเชฟนะครับผัดทอดหมักยำนะครับทำได้ทุกเมนูแล้วก็มีตาฮาลาลด้วยนะครับ
ครับอย่างวันนี้ในเมนูไก่ผัดข่าอ่อนเราก็ได้ใช้น้ำซุปซึ่งทำมาจาก
ครับ
ผงปรุงรสไก่ไทยเชฟนะครับคือง่ายๆเลยสะดวกเราไม่ต้องไปต้มตั้งหม้อต้มเราใช้ผงปรุงรสไก่มาทำเป็นน้ำซุปได้เลยนะครับ
ผงปรุงรสครับ ครับ
แล้วก็อีกข่าวนะครับเป็นข่าวประชาสัมพันธ์นะครับกับงานดีๆที่มุสลิมเราไม่ควรพลาดนะครับกับงานมหกรรมอาหารนานาชาติระดับโลกแห่งเอเชียนะครับหรือว่างานไทเฟก สองพันสิบสาม นะครับซึ่งจะมีขึ้นที่ Impact เมืองทองธานีนะนี้นะครับ
ครับ
ภายในงานก็จะ มีเรื่องราวเกี่ยวกับ อุตสาหกรรมการทำอาหารนะครับการประกอบการเกี่ยวกับการทำอาหารเทคโนโลยีการทำอาหารรวมถึงอาหารฮาลาลของเราก็ตั้งอยู่ภายในงานด้วยนะครับเหมาะสำหรับผู้ที่จะมองหาธุรกิจเกี่ยวกับการทำอาหารหรือต้องการจะขยายต่อยอดธุรกิจของตัวเองสู่ตลาดโลกก็ห้ามพลาดครับกับงานไทเฟก
ครับ ครับ
สองพันสิบสาม นี้นะครับจัดขึ้นวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบหก พฤษภาคมนี้นะครับงานดีๆแบบนี้นะครับจัดโดยกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศนะครับหอการค้าไทยแล้วก็โคโลนแมสเซ่ครับ
และต้องขอขอบคุณทรัพย์เจริญกรีนแลนด์รีสอร์ทนะครับรีสอร์ทสีเขียวที่นี่กรุงเทพนะครับที่สนับสนุนครัวสวยๆนะครับ
ครับก็ลองแวะมากันได้นะครับที่ที่ทรัพย์เจริญกรีนแลนด์รีสอร์ท
ครับ
ใครจะมาจัดค่ายหรือว่าสัมมนาก็สามารถโทรมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับที่ทรัพย์เจริญกรีนแลนด์รีสอร์ทนะครับวันนี้เวลาของเราก็หมดลงแล้วนะครับสามารถชมรายการย้อนหลังได้ที่ไหนครับเชฟลิฟ
ครับ ได้ที่ YouTube นะครับพิมพ์คำว่าเมนูซะดะหรือว่าเมนูที่ต้องการนะครับก็เข้าไปดูได้ครับ
ครับผม ครับผมในนั้นก็จะมีเมนูให้เลือกหามากมายเลยนะครับจะมีทั้งของคาวของหวานของว่างโอ้ยมีสารพัด
ครับ ครับ
อาหารให้เลือกนะครับกับรายการเมนูซะดะของเรานะครับวันนี้เวลาของเราก็หมดลงแล้วนะครับพบกันใหม่เป็นประจำนะครับทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาดีๆแบบนี้นะครับสี่โมงครึ่งถึงห้าโมงเย็น
ครับ ครับ
ครับผมก็จะพบก็จะพบกับเราสองคนครับวันนี้ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับวะบิลลาฮิตอฟิกวะฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
Just giving one, but you're telling everyone you meet. Just giving one. You always talking about it. Just giving one. I guess doing good thing it's a habit. Just giving one. Everybody has known what you did. Just giving one, but you telling everyone you meet. Just giving one. You always talking about it. Just giving one. I guess doing good thing is their habit. Just giving one. Everybody has known what you did. Just giving one, but you telling everyone you meet. Just giving one. You always talking about it. Just giving one. I guess doing good thing is their habit. Just giving one. Everybody has known what you did.